เดี๋ยวตาให้นะเย็น
โดนแล้วเรียบร้อยครับ บอกแล้วครับโดนแน่นอน
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้า 7 โมง มาออกล่าปลาชะโดนะครับ มาดูปลาจิบปลาคอก เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ
กดลงแซฟ รอลงขึ้นมา เปลี่ยน ขดลั่นทุ่งหน่อย สองไม้สามไม้ ไม่ติดได้ไหม นี่เป็นคอก โตแล้วนะครับ เสียง <laughs> ปลาล่าว่าลั่นทุ่งอะ <laughs> บอชอบลั่นทุ่ง
เดี๋ยวตาให้นะเย็น
โดนแล้วเรียบร้อยครับ บอกแล้วครับโดนแน่นอน ได้สัก3 โลได้อยู่มั้ง3 โลได้อยู่ โอ้ย ตัวน้อยแต่กลัวคันหัก กลัวการหัก แต่ได้มันมดก่อน มันมดอะ
โอ้ได้อยู่นี่ ปลามันบอก เดี๋ยวคุณมันรุดออกมา
เรียบร้อยครับ
แตกตัวเดียว
ไม่ยอมเลยครับบอกแล้ว หมุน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  จับจับสายเอ็นไว้ หมุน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 เอาเคียวโคครับ เดี๋ยวไปฮัก ดึงสายไว้ดึงสายไว้ ร้อยครับผม ข้อหัวข้อหัวก๊อกก๊อก ติดปากอยู่หน่อย <laughs> ว่ามีตัวอยู่นั่นแหละ
ไม่ยอมแอบปาก ร้อยโอ้โห
ขอดูตัวหน่อยครับ เดี๋ยว ร้อยนะครับ1แต้ม ทางนี้ครับย้อนแสงครับผม ย้อนแสง สวยงามครับผมตัวนี้ประมาณกิโลครับ
ประมาณครับ4 โล
4 โลนิดๆเรียบร้อยนะครับคอกโตแล้วนะครับตัวนี้ ลูกตัวใหญ่แล้วครับ
ครับ ภาพที่ระทึกกัน เหยื่อนะครับ ผสมผสานนะครับผม ถีบซาดิสกับบัสโด้ สองไม้อยู่เลย เน้นๆ ไซส์สวยงามครับตัวนี้ พอได้ชมอยู่ครับ สุดยอดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ถ่ายคลิปใหม่ๆนะครับผม งานชะโดนะครับ โอเคนะครับผม